สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงคุ้นกับคำว่าสมเด็จย่านะครับ เวลาเราพูดถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แต่เคยสงสัยไหมครับว่าคำที่ฟังดูอบอุ่นใจมาก ๆคำนี้เนี่ยมีที่มายังไงกันแน่ทำไมถึงแพร่หลายทั้งที่พระองค์ท่าน ทรงเป็นพระราชชนนี
ค่ะ เป็นคำที่เรารู้สึกใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา เกี่ยวกับความผูกพันที่น่าสนใจมากๆ ระหว่างสมเด็จย่ากับหน่วยงานหนึ่ง ก็คือตำรวจตระเวนชายแดน หรือตชด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคำเรียกขานนี้เลย แล้วก็นำไปสู่เรื่องราวดีๆ อีกเยอะเลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เกร็ดประวัติศาสตร์ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของโครงการพระราชดำริสำคัญสำคัญหลายโครงการเลย ที่ส่งผลต่อชีวิตผู้คนในพื้นที่ห่างไกลมากๆค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันตรงจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ ย้อนไปประมาณปีพศ 2506 ถึง 2507 ตอนนั้นสมเด็จย่าเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ได้ทรงรู้จักกับตชดเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าทางตชดเขต 5 ที่เชียงใหม่เนี่ยได้ไปถวายอารักขา
อ๋อค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นการพบกันครั้งแรก
ครับผม และที่นี่ก็มีเรื่องเล่าน่ารักมาก ๆ เกี่ยวกับที่มาของคำว่าสมเด็จย่าโดยตรงเลย มาจากคำบอกเล่าของพลตำรวจเอกสมศักดิ์ บุบผาสุวรรณแล้วก็มีแหล่งข้อมูลอื่น ๆ อีกนะครับ คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้บังคับบัญชากำลังเตรียมการรับเสด็จ ก็เลยถามตชดชั้นผู้น้อยว่า ใครจะเสด็จมา
ค่ะ
ตชดท่านนั้นคืออาจจะด้วยความที่ไม่ทราบราชาศัพท์ หรืออาจจะตอบจากความรู้สึกจริง ๆ ก็เลยทูลตอบไปว่า สมเด็จย่าจะเสด็จครับ
อือหือ เป็นคำตอบที่มาจากใจจริง ๆ นะคะ แล้วปฏิกิริยาของพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้างคะ พอทรงทราบเรื่องนี้
นี่แหละครับคือความน่าประทับใจ
ค่ะ
พอท่านทรงทราบเรื่อง แทนที่ท่านจะทรงตำหนิอะไร กลับทรงพอพระทัยมาก และก็มีพระราชดำรัสตอบทำนองว่า
ว่ายังไงคะ
ดีสิ ฉันจะได้มีหลานเยอะๆ หรืออีกกระแสหนึ่งก็บอกว่า ท่านตรัสว่า เออ ฉันเป็นย่าเขาก็แล้วกัน อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห ทรงพระเมตตามากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทรงถือพระองค์เลยจริง ๆ แบบนี้ก็เลยทำให้ตชดทั้งหลายรู้สึกผูกพัน แล้วก็ใช้คำนี้เรียกพระองค์ท่านด้วยความรักความเคารพตั้งแต่นั้นมาเลย
ใช่ครับ และมันก็ค่อยๆ แพร่หลายไปสู่ประชาชนทั่วไปด้วย
ค่ะ ที่น่าสนใจมากๆ คือคำว่าสมเด็จย่าเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จะทรงมีพระราชนัดดาจริงๆซะอีกนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ เป็นย่าของตชดก่อนเลย
ใช่ค่ะ เป็นความผูกพันที่พิเศษจริง ๆ ค่ะ
แล้วการที่ท่านทรงเปิดพระทัยรับตชดใกล้ชิดขนาดนี้ มันนำไปสู่อะไรต่อบ้างครับ
ก็นำไปสู่ความเข้าพระทัยอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ พอทรงรู้จักตชดแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงเริ่มเสด็จไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการต่างๆ ของตชดอย่างเช่น ที่อำเภอฝาง หรือแม้แต่การเสด็จขึ้นดอยอินทนนท์ในสมัยก่อนนู้นที่ยังเดินทางลำบากมากๆ
ครับ คงทุรกันดารน่าดู
ใช่ค่ะ ต้องให้ตชดนำทาง แล้วก็ต้องประทับแรมในเต็นท์ด้วยซ้ำไป การที่ได้ไปสัมผัสชีวิตจริง ๆ แบบนั้นทำให้ทรงเข้าพระทัยเลยค่ะว่าตชดลำบากยังไง แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลมากๆ เนี่ยเขามีความทุกข์ยากอะไรบ้าง
อ๋อ การได้ทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของชาวบ้านนี่เอง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วย เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่สำคัญมากๆ อย่างพอ.สวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่ได้ทอดพระเนตรเห็นความเจ็บป่วย ความขาดแคลนของประชาชนในถิ่นทุรกันดารมากๆ เนี่ย เป็นแรงบันดาลพระทัยโดยตรงเลยค่ะ ให้ทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพอ.สวในปี 2512
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าตชดก็กลายเป็นกำลังสำคัญมากๆ ในการสนับสนุนภารกิจนี้ ทั้งช่วยนำทาง ประสานงานในพื้นที่ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยต่างๆ ด้วยค่ะ
นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว เหมือนจะมีอีกเรื่องที่สะท้อนพระเมตตามากๆเลยคือเรื่องการศึกษาใช่ไหมครับ ที่ท่านทรงทราบว่าตชดบางท่านเนี่ยถึงกับใช้เงินเดือนตัวเอง ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆชาวเขา
ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า พระองค์ทรงใส่พระทัยในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ จริง ๆ พอทรงทราบเรื่องนี้ปุ๊บ ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ทรงสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างจริงจังเลยค่ะ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงเรียนตชดขึ้นมาหลายแห่งเลยอยู่ในพระราชอุปถัมภ์โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนสังวานวิทย์
ครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังทรงชักชวนในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เนี่ยให้ทรงร่วมสร้างโรงเรียนในลักษณะเดียวกันนี้ด้วย
อ๋อ ที่เราคุ้นชื่อโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์กับโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์
ใช่เลยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นเครือข่ายโรงเรียนที่เข้มแข็งขึ้นมาในพื้นที่ชายแดน ช่วยเด็กๆ ได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
มีอีกเรื่องที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ความผูกพันที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ คือเรื่องฉลองพระองค์ชุดตชดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้หลายคนประทับใจมาก คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง สมเด็จย่ารับสั่งทำนองว่าอยากจะลองฉลองพระองค์เครื่องแบบตชดดูบ้าง
ครับ ชุดแบบไหนครับ
เป็นชุดฝึกพลรุ่งนะคะ ชุดสีเขียวๆที่ตชดเขาใส่กัน
อ๋อครับ
ทางตชดพอทราบก็ปลาบปลื้มใจมาก รีบไปจัดหามาถวายเลยค่ะ แล้วก็มีการปักพระนามมหิดลที่อกเสื้อด้านขวาให้ด้วย
โห
ภาพที่พระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์ชุดนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องชุดสวยๆนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ มันแสดงถึงความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ความผูกพัน ความไม่ถือพระองค์เลย แล้วก็พระเมตตาที่ทรงมีต่อตชดเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันจริงๆ
ครับผม
นอกจากเรื่องชุดแล้วก็ยังทรงพระราชทานสิ่งของจำเป็นอื่น ๆ ให้ตชดอยู่เสมอเลยค่ะ อย่างเช่นธงชาติ พระพุทธรูป พระบรมฉายาลักษณ์ หรือแม้แต่วิทยุทรานซิสเตอร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เขา
โอ้โหฟังดูแล้วความผูกพันนี่มันหยั่งรากลึกมากๆจริง ๆ นะครับเนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีอย่างต่อเนื่องมายาวนานเนี่ยนะคะทำให้ต่อมากองกำกับตชดที่ 33 ที่เชียงใหม่ ก็ได้ขอพระราชทานนามค่าย แล้วก็ได้รับพระราชทานนามว่าค่ายสมเด็จพระบรมราชชนนีในปี 2539 ด้วยค่ะ
ครับ เป็นเกียรติอย่างสูงเลย
ฝากฝังเรื่องการดูแลตชด แล้วก็โรงเรียนตชดเหล่านี้ไว้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงช่วยดูแลสืบสานพระราชปณิธานนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ครับผม ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยคำว่าสมเด็จย่า จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำเรียกขานทั่ว ๆ ไปจริง ๆ นะครับ มันคือจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นศูนย์รวมของสายธารพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่หลั่งไหลจากพระองค์ท่านไปสู่ตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ต่อไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ผ่านโครงการต่างๆ มากมาย ที่เกิดจากความเข้าพระทัยในความยากลำบากของพวกเขาอย่างแท้จริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือว่า การพบกันครั้งแรกแล้วก็ความผูกพันส่วนพระองค์ ระหว่างบุคคลสำคัญระดับสมเด็จย่า กับเจ้าหน้าที่กลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่งอย่างตชดเนี่ย มันสามารถขยายผลกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับประเทศในพื้นที่ชายขอบได้ยังไง
นั่นสิครับ
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลแบบนี้มันสามารถก่อเกิดเป็นคุณอุปการที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยั่งยืนได้มากขนาดนี้ น่าจะเป็นบทเรียนที่ เราสามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ในอีกหลาย ๆ บริบทเลยนะคะ
ครับผม เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับวันนี้